สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณหมอด้วยนะคะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับคุณต้นอ้อครับ
ที่กำลังชมผ่านทางแฟนเพจของโรงพยาบาล Phyathai 2 อยู่ตอนนี้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะต้นอ้ออยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จิรเดช ตุงคะเสรณีค่ะศัลยแพทย์กล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรงพยาบาล Phyathai 2 นะคะ ถามคุณหมอสักนิดหนึ่งนะคะ ในยังบางเคส คือถ้าตอนนี้เนี่ยเรากระดูกพรุนแล้วแต่ยังไม่หักนะคะ อันนี้คือกระดูกพรุนแล้วยังไม่หัก
ครับครับ
เราก็สามารถดูแลอย่างที่คุณหมอบอกได้ ออกกำลังกายหรือว่ารับประทานวิตามินแคลเซียมต่างๆนะคะ แล้วก็กินยาตามที่คุณหมอบอกแล้วก็ฉีดยาแบบนี้
แล้วก็ฉีดใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าบางท่านค่ะที่อาจจะไม่รู้ตัวว่าเราเป็นกระดูกพรุนจนถึงขั้นกระดูกหัก เราต้องรักษายังไงบ้างคะ
กระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนเนี่ยโดยเฉพาะสันหลังหักเนี่ยรักษาได้ โดยไม่ต้องผ่าตัดใส่น็อตผ่าตัดแผลยาวใส่เหล็กไทเทเนียมเข้าไปยึดปัจจุบันผมเรียนให้ทราบเลยฮะ การรักษาได้ผลดีมากมากกว่าเกินกว่า 90%
การฉีดซีเมนต์เข้าไปสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังหักเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
ใช่
ไม่น่ากลัวไม่เจ็บตัว
ไม่มีมีดแล้วไม่ต้องลงมีดแล้วแค่ผ่านเข็มเล็กๆเข้าไปปุ๊บเรามีคลิปให้ดูนะครับเป็นวิดีโอคลิปลองดูนะฮะ
คือฉีดซีเมนต์เข้าไป
ใช่4 ซีเมนต์เนี่ยเห็นไหมกระดูกสันหลังเนี่ยเวลาคนไข้เกิดอาการเนี่ยล้มเนี่ยเห็นไหมกระดูกเรายิ่งแบบเห็นไหมเหมือนใยบวบเห็นไหมเล็กๆเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเขาเรียกยุบตัวลงไปคนไข้เห็นไหมเราแทนที่เราจะต้องไปผ่าตัดเพื่อจะเอาไปยึดน็อตยึดไทเทเนียมเนี่ยไม่ต้องละเราใส่บอลลูนเข้าไปเห็นไหมฮะแล้วก็คล้ายๆเหมือนแม่แรงยกขึ้นไป
นี่ค่ะ
ส่วนบอลลูนนี้เราก็ออกไปช่องว่างคุณต้นอ้อเห็นไหมช่องว่างตรงนี้เราก็จะใส่ซีเมนต์ซีเมนต์นี้เป็นซีเมนต์ทางการแพทย์นะครับเข้าไปแทนที่ตรงนั้นเห็นไหมอันนี้คนไข้จะหายเลยหายแบบเขาเรียกปลิดทิ้ง
ค่ะ ค่ะ ใช้เวลาในการรักษานานไหมคะ
ก็วันเดียวเลย
ก็คือมาที่โรงพยาบาลวันเดียวเราก็รักษาแบบนี้
ใช่ถ้าทำตอนเช้ากลับตอนเย็นแต่ทำวันนี้ก็คือนอนหนึ่งคืนแล้วอีกวันกลับบ้านได้เลย
ไม่ต้องผ่าตัดเลย
ไม่ต้องแค่ยมแค่ฉีดยาให้หลับนิดนึงแล้วก็ฉีดยาชาแล้วก็ใส่สายเข้าไปตรงนี้นะเป็นเข็มเล็กๆแล้วก็ดันบอลลูนอย่างที่ผมเห็น
ค่ะ แล้วคุณภาพชีวิตจะเป็นยังไงบ้างคะ
ทุกคนบอกเลยว่าดีขึ้นมากซีเมนต์นี้เข้าไปเสริมกระดูกตรงที่มันยุบเลยนั่นครับแต่คนไม่ค่อยรู้
ต้นอ้อเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนรวมไปถึงต้นอ้อด้วยก็ไม่รู้ว่าการที่เรากระดูกสันหลังหักแล้วเนี่ยเราสามารถทำการรักษาด้วยการฉีดซีเมนต์แบบนี้ได้เพราะปกติ
ใช่ ครับวันนี้ขอฝากเรื่องนี้
นึกว่าต้องไปผ่าตัดแต่ที่โรงพยาบาล
ครับ
Phyathai 2 เลย
ครับได้
มีนวัตกรรมทางการแพทย์แบบนี้แล้วที่สามารถรักษาแล้วคุณภาพชีวิตของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะกลับไปเป็นปกติมีความสุขได้ที่เราบอกไปว่ารู้ไวป้องกันได้ด้วยวิธีการตรวจมวลกระดูกที่โรงพยาบาล
ดีเลยครับ
Phyathai 2 ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จิรเดช ตุงคะเสรณีศัลยแพทย์กล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรงพยาบาล Phyathai 2 มากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับต้นอ้อแล้วก็คุณผู้ชมวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ ยินดีมากครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ต้นอ้อกับคุณหมอนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ